สวัสดีค่ะ ส้มจะมาพูดเรื่องความเชื่อนะคะ ความเชื่อคืออะไร แล้วก็ความเชื่อทำงานยังไง ใช่ไหมคะ ความเชื่อมันก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า เอ่อ เป็นคำยืนยัน เป็นคำรับรอง เป็นความมั่นใจ ที่ เป็นความมั่นใจที่เกิดขึ้นน่ะ เป็นความมั่นใจที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เราอะมองไม่เห็นก่อน นะคะ แล้วความเชื่อเนี่ยมันทำงานผ่านอะไร ผ่านความนึก ความ เอ่อ ผ่านความนึกคิด ผ่านการ ต้องการความปรารถนา ความนึกหวังของเรา ใช่ไหมคะ แล้วมันก็ผ่านคำพูด ผ่านการกระทำในที่สุด จะยกตัวอย่างนะคะ ถ้าคืออย่างสมัยก่อนเนี่ย ยกให้ฟังว่า ยกตัวอย่างให้ฟังว่า เออ คือส้มเนี่ย เคยนึกแปลกใจ ประหลาดใจ แล้วก็ เออ ว่าชีวิตเราอะผ่านพ้นในเรื่อง เอ่อ ความยากลำบากในช่วงช่วง ในแต่ละช่วงดีกว่า เพราะว่าในชีวิตคนเรามันจะไม่ได้มีแค่ช่วงเดียวหรอก ผ่านเรื่องราวความยากลำบาก มาได้ยังไง แล้วในแต่ละ เอ่อ ช่วงที่มันยากลำบาก มันก็จะรู้สึกว่ายากลำบากมาก แล้วเราก็หาทางออกไม่ได้ใช่ไหมคะ เรารู้สึกว่ามันยาก แล้ว ในเวลานั้นเราก็ไม่ได้เข้าใจอะไรมากมาย เรายังไม่ได้มีความ รู้อะไรมากมาย แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเราอะตัวคนเดียว แต่สิ่งหนึ่งที่ เราย้อนกลับมาดูตัวเรา แล้วเราไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้น เราก็เลยเกิดการที่ว่าอยากจะรู้ว่าทำยังไงเนาะ มันจะหลุดพ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมาก เพราะในความรู้สึกตอนนั้นคือว่า เอ่อ เรารู้สึกว่าเราตัวคนเดียว เราไม่มีใครให้ปรึกษา นั่นมันก็เกิดจากความเชื่อเหมือนกันค่ะ ว่า ว่าเราตัวคนเดียวอะ เออ มันเป็น มันเป็นความเข้าใจนะตอนนั้น แต่เราก็มีความเชื่อว่า เราเอาตัวรอดได้ เราหลุดพ้นจากเรื่องราวเหล่านี้ได้ มันจุดประกาย ออกมาในความหวังว่า เราต้องผ่านพ้นไปได้ แล้วเราก็พูดออกมาว่า เออ เราทำได้ แล้วก็เกิดการลงมือทำอะค่ะ คือว่าเราจะไม่จมอยู่กับความทุกข์ณตรงนั้น มันมีบ้างที่มันว่า เออ การแสดงออกทางร่างกายที่เราจะต้องรู้สึกกับสิ่งที่เรายากลำบากว่า เออ เรารู้สึกเศร้า เราร้องไห้ เรารู้สึกทุกข์ แต่เราไม่นิ่งเฉย เราจะไม่จมกับสิ่งเหล่านั้น มันต้องเปลี่ยนแปลงได้ คือมันเกิดจากแรงบันดาลใจที่ว่าเราอาจจะไม่ได้ เอ่อ พุ่งเป้าที่ตัวเรานะ เพราะเรายังไม่ได้เข้าใจทั้งหมด แต่เราพุ่งเป้าไปที่ว่าเรามีคน ข้างๆที่เราจะต้องห่วงใย มัน มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอะ จะต้องลุกขึ้นให้ได้หรือทำให้ดีกว่านี้ มันก็พอความปรารถนาที่เรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นไปได้เกิดขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะโผล่มาในรูปแบบที่ว่า มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่มันจะช่วยเหลือสถานการณ์เนาะตอนนั้น มีผู้คนมา มาเกิดขึ้นเพื่อให้อะไรมันดีขึ้น แล้วเราก็ลงมือทำ หรือคิดตาม เนาะแล้วบางทีมันก็มาในรูปแบบของแผ่นกระดาษปลิวมันก็ยังมีเลยแผ่นกระดาษปลิวมา แล้วมีข้อคิดข้อเขียนอะไรดีๆที่ทำสามารถให้เราแบบจุดประกายความคิด แล้ว ลุล่วงไปได้ด้วยดี พอจะมองเห็นไหมคะว่าความเชื่ออะไร ความเชื่อทำงานยังไงหรือความเชื่อคืออะไร ใช่ไหมคะอ่า ทีนี้ ถ้าเราเชื่อดีมันก็ดี ถ้ามันเราเชื่อไม่ดีมันก็มีเรื่องราวที่ไม่ดีมาให้เราเห็นเหมือนกัน เพราะมันจะเป็นหลักฐานเป็นพยาน เหมือนเป็นสัญญา ที่ว่าผูกขาดอะไรกับตัวเราเองไว้ พอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ทำไมก็ถึงต้องมาสอนให้โฟกัสในเรื่องราวที่แบบว่ามันโอเคกับชีวิต ถ้าเราต้องการให้ชีวิตดีขึ้นเราก็เชื่อในสิ่งที่มันดีขึ้นมันจะโผล่สิ่งที่ดีขึ้นมาทำให้ชีวิตเราดีขึ้น นะคะ ค่ะ